สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูต้นพฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่โตไวนะครับ เมื่อมันมาเกิดอยู่ติดกับต้นกระถิน มันจะเป็นยังไง อันนี้คือต้นพฤกษ์นะครับ ต้นสีขาวนี่คือต้นพฤกษ์อายุ สอง ปีนี่นะครับ ก็ถือว่าต้นสูงดีพอสมควรนะครับ อายุ สอง ปี สูงเกือบ หก เมตร ส่วนต้นสีน้ำตาลก็คือต้นกระถินนะครับ ต้นกระถินนี้มันเกิดเองนะครับ เราไม่ได้ปลูกนะครับนี่เกิดถี่มากเลย อยู่ติดกันเลยกับต้นพฤกษ์นะครับ ต้นกระถินก็อายุประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ เพราะว่าเราปลูกต้นพฤกษ์ก่อน ส่วนกระถินนี้มันเกิดเองนะครับนี่นะครับ นี่คือต้นพฤกษ์ที่เกิดอยู่กลางต้นกระถินเลยเห็นไหมครับ ก็ถือว่าสู้กันได้ดีนะครับ ต้นพฤกษ์นี่นะครับ อายุ สอง ปีสูงมาก เพราะว่ามันต้องสูงแข่งกับต้นผักกระถินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการปลูกต้นไม้นะครับ ถ้ามันปลูกอยู่ชิดกัน มันก็จะแย่งกันสูงนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสูงทุกต้นเลยนะครับ ต้นพฤกษ์นี่นะครับ เห็นไหมครับ ต้นสีขาวนี่คือต้นพฤกษ์มันก็จะสูงนะครับ อันนี้ต้นนี่เห็นไหมครับ อันนี้ตอนนี้เราก็เลยตัดออกนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการปลูกต้นไม้แบบทีๆแล้วเราก็ตัดสางนะครับ พอเราตัดต้นกระถินออกเราก็เห็นต้นพฤกษ์มันสูงมากเห็นไหมครับ นี่อายุ สอง ปีสูงเกือบ หก เมตรเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องสูงแข่งกับต้นกระถินที่มันโตไว กระถินนี้ปลูกที่หลังนะครับ อายุปีเดียวกระถิน มันก็จะเกิดการแข่งกันสูงเนี่ยต้นทำให้ต้นพฤกษ์ที่เราปลูกก่อนนะครับ มันก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะแย่งหาแสงแดด ก็เป็นตัวอย่างของการปลูกต้นไม้แบบระยะชิด ถ้าเราปล่อยให้มันแย่งกันสูงนะครับ มันก็จะได้ต้นไม้ที่สูงแบบนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่อ้วน ทีนี้เราก็มาทำการตัดสางออกนะครับ พอเราตัดสางออกอีกหน่อยต้นไม้ที่มันสูงสูงมันก็จะได้ความอ้วนนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาชมเพื่อเป็นตัวอย่างในการปลูกสวนป่า เราอาจจะปลูกในระยะชิดนะครับในช่วงแรกนะครับ หรือปลูกไม้ตัวไวครับ แข่งกับไม้หลักของเรา แต่เราต้องปลูกห่างกัน หนึ่ง ปีนะครับ คือปลูกไม้หลักก่อน หนึ่ง ปี แล้วค่อยเอาไม้ตัวไวมาปลูกติดกันครับ มันก็จะแย่งกันสูงนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาชมนะครับ ตัวอย่างของการปลูกสวนป่า ว่าถ้าเราปลูกระยะชิด มันก็จะได้ต้นไม้ที่สูงตรงแบบนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่อ้วน เราก็สามารถตัดสางออกได้ เมื่อเราตัดสางออกแล้ว ต้นไม้ที่มันสูง มันก็จะอ้วนนะครับ ในอนาคต เพราะว่ามันได้รับแสงแดดเต็มที่ ก็พามาดูเพื่อเป็นแนวทางในการปลูกสวนป่านะครับ แล้วก็เป็นการปลูกไม้หลักแข่งสู้กับไม้ตัวไวนะครับ เช่นพวกกระถินพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาปลูกแซมได้ แต่เราต้องปลูกทีหลังนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ปี ถ้าเราปลูกพร้อมกันนี่นะครับ กระถินมันจะโตไวมากเลยนะครับ เราต้องปลูกอย่างน้อย หนึ่ง ปี เพื่อที่ให้ไม้หลักของเราตั้งต้นได้ก่อน แล้วเราค่อยเอาไม้ตัวไวมาปลูก มันก็จะแข่งกันสูงอย่างที่เห็นนี้นะครับ พอเราตัดสางต้นไม้ตัวไวออก เราก็จะเหลือต้นไม้หลักของเราครับ อย่างเช่นนี้คือต้นพฤกษ์นะครับ จะได้ต้นพฤกษ์ที่สูงตรง แล้วก็ต้นใหญ่ในอนาคตนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับคนรักสวนป่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ